สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อสวยๆมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีนะคะ อยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ Lenso Zeus นะคะ กว้าง 9.5 ออฟ 25 นะคะ สภาพสวยมาก สวยไร้ริ้วรอยเหมือนใหม่เลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ล้อแท้เลนโซ่นะคะ ล้อสวยยางสวยสภาพสวยเหมือนใหม่เลยค่ะ ชุดนี้มาพร้อมยางคินโตะ 255 50 18 ปี 19 นะคะ ดอกยางหนา ดอกยางหนาทุกเส้นเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ ล้อแท้มือสองสภาพสวยเหมือนใหม่นะคะ ดอกยางสวยมากๆเลยชุดนี้ค่ะ ดอกหนาทุกเส้นพร้อมใช้งานเลยนะคะ ล้อแท้ Lenso Zeus นะคะ ชุดนี้ขอบ 18 5 รูค่ะ กว้าง 9.5 ออฟ 25 นะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ ดอกหนาๆปี 19 ค่ะ ชุดนี้อยู่ที่ 15,900 บาทนะคะ ต่อรองราคาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าลดให้นะคะ แวะมาที่ร้านมีบริการใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะคะ ฟรีค่ะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ ต่างจังหวัดรอรับหน้าบ้านได้เลยค่ะ มีขนส่งเอกชนจัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ ปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ชุดนี้เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ ขอบ 18 5 รูค่ะ ล้อสวยยางสวยสภาพสวยเหมือนใหม่ค่ะ ใครได้ไปคุ้มสุดๆเลยนะคะ ชุดนี้กว้าง 9.5 ทั้งชุดนะคะ สเปคไม่ค่อยล้นนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ล้อสวยนะคะ สภาพสวยเหมือนใหม่ไร้ริ้วรอยเลยค่ะ ล้อแท้ Lenso Zeus นะคะ ขอบ 18 5 รู กว้าง 9.5 ออฟบวก 25 นะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ กำลังสวยนะคะ 5 รูใส่ได้หมดนะคะ ล้อสวยยางสวยเลยค่ะ ชุดนี้ค่ะ ล้อแท้ Lenso มือสองนะคะ สภาพสวยเหมือนใหม่ไร้ริ้วรอยทุกวงนะคะ ใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุด 15,900 บาทนะคะ ใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะคะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยเลยค่ะ ชุดนี้สวยมากๆเลย ใคร5รูนะคะรถ5รูนะคะ ใส่ได้นะคะ ล้อแท้ Lenso นะคะ Lenso Zeus ขอบ 18 5รูสวยๆนะคะ ดอกยางหนามากๆเลย ล้อสวยยางสวยนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมีล้อสวยๆให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่แวะมาอุดหนุนที่ร้านนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้นะคะ ล้อแท้ Lenso นะคะ ขอบ 18 5 รูค่ะ พร้อมยาง 255 50 18 ปี 19 ดอกหนาๆทุกเส้นค่ะ สภาพสวยนะคะ สวยมากๆเลยชุดนี้ แม่ค้าการันตีในความสวยจริงๆเลยชุดนี้ ล้อแท้ Lenso 15,900 บาทนะคะ แวะมาที่ร้านใส่ถ่วงฟรีนะคะ ใครอยู่ต่างจังหวัดถ้าอยากได้ก็มีขนส่งจัดส่งได้ทั่วไทยเลยค่ะ เดี๋ยวลงเบอร์โทรศัพท์ไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ จะมีลิงก์เพจร้านไว้ด้านล่างด้วยนะคะ สามารถเข้าไปกดในลิงก์แล้วก็ เข้าไปกดดูในลิงก์เข้าไปดูสินค้าใหม่ในเพจร้านได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าก็ ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีล้อสวยๆลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ